อาจมีคดีพลิกไหม เนสกาแฟ ศรีนครนักร้องลูกทุ่งสาวโดนหมายเรียกเอี่ยวพนันออนไลน์แปะลิงก์ให้คนกดเจ้าตัวลั่นไม่เคยทำซ้ำยังออกมาเตือนด้วยซ้ำงัดหลักฐานสู้เป็นฉาก ฮ่าฮ่า วันที่ 27 กรกฎาคม 2566 เนสกาแฟ ศรีนครเจ้าของเพลงเปิดใจให้ขี้เล่าแหน่ที่มียอดวิวกว่า 43 ล้านครั้งถูกออกหมายเรียกในข้อหาผู้ใดช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันต้องระวังโทษจำคุก 2 ปีปรับไม่เกิน 2,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับหลังจากที่คนเห็นว่าเนสกาแฟได้แปะลิงก์ชวนเล่นพนันออนไลน์ที่หน้า Facebook ของตัวเอง อย่างไรก็ตามเนสกาแฟได้ออกมาโพสต์และยืนยันว่าตนเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยมีข้อความว่าคำไม่ออกเลยมิจฉาชีพเล่นกูแล้วให้ปากคำสิคะรออะไร พร้อมกับที่เนสกาแฟงัดหลักฐานว่าที่ตำรวจบอกว่าเธอแปะลิงก์ชวนเล่นการพนันนั้น Facebook ที่ว่านั้นคือ Facebook ปลอม ในขณะเดียวกันเนสกาแฟมีหลักฐานที่ว่าตนออกมาเตือนทุกคนที่ติดตามตนว่ามีคนสร้าง Facebook เป็นเนสกาแฟแอบแฝงและเอาลิงก์ไปแปะและเธอก็ได้เตือนทุกคนเอาไว้และเมื่อ2 เดือนที่ผ่านมาเธอยังได้ไปแจ้งความว่าถูกบทคนอื่นนำภาพถ่ายไปสร้าง Facebook ปลอมและใช้ Facebook นั้นหลอกคนอื่น พร้อมกับเผยให้เห็นจุดแตกต่างคือ Facebook จริงกับ Facebook ปลอมนั้นรูปจะเหมือนกันทุกอย่างต่างคือ Facebook ปลอมมีผู้ติดตามแค่ 1,900 คนแต่ Facebook จริงมีผู้ติดตาม 3.9 ล้านคน งานนี้ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจริงเท็จมากน้อยแค่ไหนต้องติดตามกันต่อไปจ้า